สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศนะคะ แฟนมิทติ้งนะคะ วันนี้โอ้ยอบอุ่นหลายค่ะ เป็นการตุ่มโฮมแฟนคลับนะคะที่ ฮักในเสียงอีสานศรัทธาใน คุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะมื้อนี้กินพาแลงค่ะมากินข้าวร่วมกัน นะคะ เป็นงานที่ สำคัญมากนะคะสำคัญในประวัติศาสตร์ จะพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ไม่มี ที่ไหนทำแน่นอนที่รวมแบบว่าเป็นแฟนคลับ ซ้ำสมทบทุนกันนะคะ จัดงานนี้ขึ้นมานะคะ จัดงานนี้ขึ้นมานี่ก็คือผู้สนับสนุน นะคะ สนับสนุนของเรานะคะ เราก็จะขึ้นป้ายขอบคุณนะคะฝั่งนู้นก็มีนะคะ นะคะ อันนี้คุณแม่นกน้อยเลยพรค่ะ
เอาขายบัตรขายตั๋วแล้วเด้อ จองบัตรจองตั๋วได้
แม่งานนะคะ มาเด้
จองเก้าอี้หาที่นั่งได้เด้อทั้งหน้า
อผู้ใด ค่ะ
เริ่มขายบัตรขายตั๋วแล้วครับ
อบอุ่นมากนะคะ
สำหรับแฟนหมอลำของเสียงอีสาน
อันนี้เราก็จะมี อาหารนะคะ
ผู้ใดมาก่อนนั่งหน้าคือเก่าละละ
กินข้าวร่วมกัน
มาก่อนก็นั่งหน้า มาช้าก็นั่งหลัง มาดึกดึกดื่นดื่นก็ยืนอยู่ไกลๆเออเป็นธรรมชาติ อืม มามาพี่น้องเฮา เริ่มขายบัตรขายตั๋ว พนักงานขายบัตรพร้อมแล้วจ้ะ เออพนักงานหน้าประตูพร้อมแล้ว พนักงานขายปลาแดกก็พร้อมแล้ว ปลาแดกลูกน้อย
ค่ะ อู้โทษโทษโทษจ้ะ
ปลาแดกนัวขั้วเสียงอีสาน
พี่ซูสายใยจ้า
อืม พี่น้องมาฮอดย่ามใดกะเชิญจ้ะ
มาเด้
จับจองมองที่
อ
หาที่นั่งด้านหน้า
คอนเสิร์ตเราก็จะเริ่มหนึ่งทุ่มนะคะ
ได้ ก่อนหมู่ จ้ะ
ตอนนี้
เชิญเชิญครับ
จะกินข้าวนำกันก่อน
อืมสำหรับแฟนเพลงแฟนหมอลำ มาฮอดแล้วกาเชิญเชิญเอา เล่นเตเว่นเล่นเตเว่นเชิญเชิญโชเฟอร์ไปกินข้าวแม่
ตุ่มโฮมกันภาษา สาวกนกปีกเหล็กนะคะ
กินข้าวกินน้ำไป พูดเลย
อันนี้คุณแม่
เออตักกินเลย
ปานดำคำคูณนะคะ คุณแม่หญิงนะคะ
เออโชเฟอร์เฮา อืม
ขอบคุณจ้า
เก้าอี้มีบริการด้านใน เออเก้าอี้มีบริการด้านใน จ้ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ
อืม
ของงานคืนนี้มาให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อ
เชิญครับ
บรรยากาศของการกินพาแลงก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ